มาดูความร่วมมือกับต่างประเทศนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยหารือกับผู้แทนจากฝรั่งเศสถึงความร่วมมือกันของทั้งสองประเทศค่ะโดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานและพลังงานสะอาดรวมถึงการเตรียมพร้อมจัดงานไทยฝรั่งเศส Business Forum ที่ไทยในปีนี้ด้วยค่ะ นายมาริส เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกับนายพบกับนายฟรองซัวกอแบงผู้แทนพิเศษของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการยุโรปและการต่างประเทศสาธารณรัฐฝรั่งเศสเพื่อหารือความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความคืบหน้าผลการเยือนฝรั่งเศสโดยประเทศไทยพร้อมต่อยอดความสำเร็จและเป็นเจ้าภาพจัดงาน Business Forum ครั้งที่ 2 ที่กรุงเทพในช่วงปลายปีนี้เชื่อว่าจะมีส่วนสำคัญสนับสนุนความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนไทยและฝรั่งเศสให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นหลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเคยเข้าร่วมและกล่าวปาฐกถาในงานนี้ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายยังได้หารือประเด็นความร่วมมือด้านพลังงานสะอาดที่ไทยพร้อมสนับสนุนความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนาพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์และเทคโนโลยีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กกับฝรั่งเศสขณะที่ด้านกลาโหมและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมีการแลกเปลี่ยนกันและลงนามในหนังสือแสดงเจตจำนงว่าด้วยความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่กรุงปารีสส่วนโครงการสำคัญที่ภาคเอกชนฝรั่งเศสให้ความสนใจในไทยเช่นโครงการพัฒนาท่าอากาศยานอู่ตะเภาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินและโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม